สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาปลูกตะใคร้อีกนะคะ ปลูกยังไงให้ติดภายใน1 วันเลยนะคะ นี่เขามีวิธีนะคะ เดี๋ยวสิบอกเคล็ดลับง่ายๆในการปลูกตะใคร้ให้ติดภายในมือเดียว ปลูกปุ๊บติดปั๊บเลย <laughs> เทคนิคมันอยู่ในการเลือกต้นพันธุ์นะคะ ก็คือว่า มุ้ยจะใช้วิธีจะเลือกต้นตะใคร้เนี่ย ที่มันขึ้นโค่นแล้วคราวนี้ มันก็จะมีรากแตกออกมานี่นะคะ อันนี้คือปลูกปุ๊บติดปั๊บเลยนะคะ <laughs> อันนี้คือตะใคร้ที่มุ้ยเลือกเป็นพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านธรรมดานะคะ หัวไม่ใหญ่ ไม่ใช่พันธุ์หยวกพันธุ์พื้นบ้านธรรมดานี่ค่ะ ปลูกไว้กินเองนะคะ นี่ ปลูกไว้กินเองบ้าง ถ้าสมมติว่ามันขายได้ก็สิขายนะคะ แต่ก็น่าจะขายได้ปลูกหลายป่านนี้อ้อมสวนเลยน่าจะขายได้อยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้ขอปลูกไปก่อน ส่วนจะขายได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> อันนี้เราปลูกไว้ก่อน ติดไม่ติดค่อยว่ากันอีกรอบนึงขายได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกรอบนึงแต่ได้ปกติอยู่เดียวนี่ เราจะเลือกต้นพันธุ์ก็คือนี่ เป็นตะไคร้ที่เราปลูกของปีที่แล้ว แล้วมันกินไม่หมด มันก็จะเป็นมันค่ะตะไคร้มันขึ้นโค่นนะคะทางอีสานคือตะไคร้มันขึ้นโค่น มันก็จะ ตอนถ้าปลูกที่แรกมันก็ฝังดินอยู่บางสีมันบ่ค่ะ มันก็บ่ขึ้นโค่นคือมันงามอยู่ บัดปีที่สองมามันค่อยๆดันดันขึ้นดันขึ้น ไอ้ตรงที่เขาถมไว้จังซี่ เห็นบ่ มันจะขึ้นโค่นแบบนี้นะคะ นี่เห็นบ่ ที่แรกเขาจะฝังดินประมาณนี้เห็นบ่คะ บัดนี้มันเกิดขึ้นโค่นค่อยขยับขยับมันไปตามใบตามใบอันนี้มันนี่ค่ะ มันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ขึ้นโค่นมาเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นบ่ ตัวนี้มันขึ้นโค่นแล้วมันมาแตกหนอทั้งเทิงตัวนี้ มันมาแตกหนอทั้งเทิงตัวนี้ มันก็เลยว่าตะไคร้ขึ้นโคนเราสามารถมาปลูกได้ ปลูกโดยที่บ่ต้อง เอามาชำนะคะ นี่ ปลูกไม่ต้องชำปลูกปุ๊บติดปั๊บเลยนี่เห็นบ่ ไปเดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการปลูกเอาง่ายๆเลยปลูกคือเฮาซ้ำนี่แหละค่ะ ปลูกง่ายๆ คือเฮาซ้ำไว้แล้ว ก็มาปลูกลงดินเลยง่ายๆ เพียงแต่ว่าลดขั้นตอนในการปลูกลงนิดนึง ก็คือ มีหักปุ๊บติดปั๊บปลูกปั๊บติดปั๊บเลยค่ะ เดี๋ยวไป ปลูกกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือคุณลุงยังสีเลยนะคะ ปลูกมันเลย จะขุดออกกว้างก็ได้ นี่นะคะ อันนี้คือเราจะปลูกเลยนะคะ นี่ ลงเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่ ปลูกไปกินนี่เลยค่ะ ง่ายๆ ใช้ความเอียง 45 องศาด้วยค่ะ เวลาแตกมันก็แตกขึ้นมาผูกเลย เสร็จแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเหลืออีกนิดนึง มุ้ยจะไปปลูกมันแล้วนะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือถ้ามีข้อสงสัยสิ่งใดประการใด ก็คืออยากนำเสนอ เสนอแนะอิหยังกัน มาคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบเลยกะ มาคุย มาเว้าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย